สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตาน้อยหอยซอกอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกัน เจอกัน ไป ไป คนแยกคนละทาง เด้อพี่น้อง แม่ดากะสิพาเข้าป่าเห็ดอีกแล้ว ช่วงนี้เห็ดออกอะ ปีนี้มันออกหล้าพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้หลายดอก ซุปีนี่ได้เต็มช่องฟรีซ ปีนี้ออกหล้าแน่ก็เลยได้มาเก็บละละ เนี่ยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานละ เห็ดเผิ้งเกาลัดเลยดอกแรกแหกหมาน พี้อีก โอ้ย งามคัก พี่น้อง พี้อีกดอกหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เลยพุ้นน่ะ พี่น้อง เห็ดเผิ้งเกาลัด โอ้ย พี่น้อง สามดอกมีแต่ขางามๆ พุ้นน่ะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นไข่หนึ่ง แต่ว่าบ่เอาดอกพี่น้อง น้อยหน่อยมึง นี่ไข่ตะเปาะเนี่ย นี่ไข่หนึ่งพี่น้องพี่ โอ้ บ่แม่น อันนี้แม่น ปาด ดอกนี่ขาวจูนพูนอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ขาเพิ่น เบิ่งติล่ะ ขาแมงพี่น้อง ค่อยได้ดอก ได้แต่ดอก มันบ่สิเบิ่งขาเพิ่นเด้อเพิ่น พุ้นจังเสียพี่น้อง เห็ดปีนี้หนอนหลายหลาย ได้แต่ดอก พี่น้อง มื้อนี้สิได้แต่เห็ดแนวนี้หลายแล้วนี่ งามคักงามนี่ พี่ ดอกงามงาม พี่น้องเบิ่ง แม่นพ่อ เจอพ่อกับลูกละ ได้บ่ ได้หรือเปล่าที่รัก คุณมาจากที่ไหน ฉันจำทางไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย เผิ้งขาลายดอกนี่พี่น้อง งามคัก เห็ดเผิ้งขาลาย ประเทศเช็กบ่ค่อยมีเห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง เห็ดเผิ้งหัวส้มเป็นจั่งซั้นบ่ค่อยมี เจออีกแล้วพี่น้อง เผิ้งขาลาย เผิ้งขาลายนี่ดอก ขาเพิ่นสิบ่มีหยังมากินเลยเด้พี่น้อง แต่มันก็แซ่บๆ ดี มันแค่อันหนอนหรือทากบ่กิน คันเห็ดเผิ้งอันหวานน่ะ โอ้ย ขาหมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหลายส่ำมื้อวานพี่น้อง มื้อวานนี้จั่งใดจะไปเห็นได้หลายเต็มกะต่า มื้อนี้สิได้เต็มบ่เนี่ย พี่น้อง มันเฒ่าแล้วบ่เนี่ย โอ้ย ยัง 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 โอ้ย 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 พุ้นน่ะ ส่วนมากสิบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง สิได้แต่ถ้าเบิ่งแม่ได้สิตัดให้เบิ่ง ขาเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง ขาหนุ่มนะ เห็นบ่นี่ ขาสิเป็นจั่งซี้ เอาบ่ได้ หน่อยนี่นะ หน่อยนักหน่อยหนาเลย เห็ดอันเผิ้งหวานมันออกหน่อยซะแล้ว มันของก็ออก มันก็เลยหนอนรุมกินพี่น้อง นี่ก็ได้แต่ดอก เห็นบ่ เจอแล้วพี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ อุ้ย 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 ขาสิเป็นจั่งใดนี่ ขาบ่เป็นตาไว้ใจ <laughs> เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อู้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย งัวงามคูคักแน่ มาเบิ่งกัน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดขาน่ะ สิมาเป็นตาเสียดายคักแน่แท้ ขาอันใดกับอันนั้นแหม เห็นบ่ เป็นเหลืองๆ อะพี่น้อง โอเค อยู่ได้อยู่พี่น้อง นี่อีก มันงามงามพี่น้องเอ้ย คันมันออกหลายๆ คือบ้านอื่นคือสิม่วนกุบ นี่ขนาดบ่หลายปานใดแม่ได้ก็ตื่นเต้นว่าซั่นเด้ โอ้ อันนี้ขาเหลืองหน่อยหนึ่งละ นั่นพี่น้องเห็นบ่ จั่งใด๋สิเอาได้ นั่นน่ะ ได้แต่ดอกพี่น้องอันนี้ โอ้ย เสียดายคัก ได้แต่ดอก นี่ขาวจนพรอยู่พี่น้อง พีไข่เพิ่น นี่ จ่งไว้ก็บ่ใหญ่ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยเบิดละ แมงกิน อันนี้จักสิได้หรือบ่ได้นี่ ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ยังคัก เฒ่าถิ่ม มึง เฒ่า เฒ่าถิ่ม ดอกนี้ได้อยู่ เห็ดเผิ้งน้ำตาลนี่ก็ใหญ่จนว่า คือเห็ดเผิ้งหวานอะลูกพี่น้องเบิ่ง โอ้ย สะออน เอ้ย งาม พี้อีก ที่สองดอกแฝดพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ เจาะเบิ่งขามันนะ นั่นเห็นบ่ขาพี่น้อง ขาเหลืองเออเห่อเลยเห็นบ่ ได้แต่ดอกอีกแล้วพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ เห็ดอันนี้จังงาม บ่มีอีแนวกิน หน่อยที่มันสิเจาะพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ ขาเพิ่นสิขาวบ่ ขาเพิ่น เกาลัด เบิ่ง โอ้ย เบิ่งหม่องนี้เด้อพี่น้องพุ้น เป็นป่าเลย เห็ดเกาลัด โอ้ย จะมันงามค่ะ มักขามัน พี่ ไวไปบ่พี่น้อง กับพี่อีกดอกหนึ่ง ปูนอีกพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ มองแตงแมงอยู่ แม่นเบิดนี่ อุ้ย สะออน งามคักงามนี่ ปูนอีก พี่อีกพี่น้อง เอ้ย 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 โอ้ย ขาด ได้แต่ดอก <laughs> ขาบ่ได้ โอ้ ได้หลายแน่แล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันหลุดไง มันเป็นหยังคือหลุดง่ายแท้บุ คอยจับไปเลยก็ยังหลุดอยู่ นี่เดี๋ยวสิหลุดอีกบ่นี่ นั่นหลุดอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง เอ้ย ขาเพิ่นงามจ้ะล่ะ ยังพี่น้องขึ้นนำหน่วยอันนี้ งามงามพี่ดอกนึง เอาได้บ่นี่ โอ้ย ได้อยู่นะ งามคัก สองดอกเลย เบิ่งพี่น้อง เพิ่งดินขึ้นอยู่นี่ เบิ่ง ปอกเปาะอยู่นี่ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง สะออนนำบ่ มันก็ส่ำกันกับเห็ดอันเผิ้งหวานเลยดอก เอ้ย ดอกนี้ยังคักพี่น้องเบิ่งน่ะ เนี่ยขาเพิ่นสิงามงามเลย ทั้งดอกทั้งขา โอ้ย เผิ้งหวานดอกนี้พี่น้อง เอ้ย ดอกนี้ เห็ดละโงกดอกนี้เอาก่อน เห็ดละโงก เฮ้ย ดอกมันพี่น้องอะ ไปเอาดอกนี้อีกก่อน โอ้ เอ้ย งามคักงามแน่ อันนี้แน่นปักๆ พี่น้อง คือสิขาดีอยู่ดอก ได้อยู่พี่น้อง อันนี้ก็ยังเหลืองๆ อยู่ แต่ว่าหังบ่หลายปานใดพี่น้อง นี่มักแต่เห็ดอันนี้เลยนี่ ตัดปดขาขาวปั๊วโลดนี่ โอ้ย บ่ถนัดคือมือดอกพี่น้อง อันนี้เฒ่า เอาได้ดอกเดียว พ่อกับลูกมารอแล้ว กลับบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่ง แม่ดาได้บ่เต็มกะต่ามื้อนี้ ป๊าด พ่อกับลูกได้เต็มกะต่าเลย ป๊าด เต็มกะต่า <laughs> คิดว่าเจอเห็ดเหรอ